เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังนะจำได้ปะที่มีเรื่องของการที่ชอบมีคนมาหลอกดูหำนะครับผมตอนนี้เราเกิดเรื่องแล้วนะฮะอันนี้เป็นแชทนะฮะจาก Instagram นะครับที่เป็นอวตารนะครับผมไม่โพสต์รูปไม่อัพรูปใดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ ชึบนะเนี่ยทักค่ะก็ครับผมผมรู้แล้วทักมาเพื่ออะไรนะครับขอดูหำแน่นอนผมก็เลยลองคุยด้วยชื่ออะไรคะเนี่ยชื่อโจค่ะทำอะไรอยู่นะครับผมก็เลยนอนเล่นครับนอนเล่นครับแบบเหมือนอ่อยไปเลยว่านอนเล่นแล้วเขาตอบกลับมาจริงๆว่านอนด้วยค่ะนะผมก็เลยบอกว่ามาเลยครับอ่าถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยหนูไปจริงๆนะแล้วผมก็เงียบไปนะครับผมเพราะว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยก็เริ่มตอบเขาแล้วว่าอายุสามสิบเอ็ดครับอ่าพี่อยู่แถวไหนเนี่ยผมก็ลองตอบอยู่อยู่เมกะบางนาอยู่แถวบางนาครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเขาจะตอบมาว่ายังไงนะอ่านเร็วด้วยเหมือนกันนะอ่านเร็วด้วยเหมือนกันนะครับก็อ่านช้าแล้วว่ะเริ่มอ่านช้าแล้วว่ะเริ่มอ่านช้าแล้วว่ะสงสัยจะไม่ทำคลิปไม่สำเร็จนะฮะถ้าทำคลิปไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> เออนะครับผมนี่ผมแก้ผ้าอยู่บ้านนะแล้วก็เนี่ยใส่กางเกงใส่เสื้อไกลอ่ะอ่าผมถามว่าอยู่ไหนนะเขาบอกอยู่แถวเมกะบางนาเพราะไกลงัวแล้วก็แอบอ่อยๆไปเขานิดนึงนะครับอ่าเราแอบอ่อยๆเขาไปนิดนึงนะเราดูซิว่าเขาจะตอบมาว่ายังไงบ้างนะฮะอืมเฮ้ยตอบช้าจังล่ะตอบช้าจังล่ะ
Later.
เอาละฮะเขาตอบกลับมาแล้วนะครับผมรอตั้งนานนะฮะเขาตอบกลับมาแล้วนอนเล่นกับใครหรอนอนอ่ะเห็นป่ะคืออันเนี้ยครับหลอกดูหำแน่นอนโดยลักษณะท่าทางเขาจะเข้ามาตีสนิทเนี่ยทักแบบเนี้ยจู่โจมเราอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับผมแบบนี้เลยก็เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์กลับกลับไปดูนะนอนเล่นกับใครนอนคนเดียวอ่ะเหงาเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเราไม่อยากไม่อยากอ่อยเขาเยอะไม่อยากอ่อยเขาเยอะเดี๋ยวจะเดี๋ยวคนดูจะหาว่าเราอ่อยเขาเยอะเขาเลยหลอกดูหาดูหาเดี๋ยวพิมพ์ปกติเลยนะเป็นคน friendly ทั่ว friendly ทั่วไปพิมพ์แบบปกติเลยนะฮะนอนเล่นอะไรคนเดียวเนี่ยตอบมาแบบนี้เลยครับตาม step เลยครับนอนเล่นอะไรคนเดียวคือเขาต้องการมาสองแง่สองง่ามกับเราเรื่อยๆนะฮะนอนเล่นอะไรคนเดียวนั่นแน่นอนอยู่ครับนอนเล่นอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือชัดเจนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตอบกลับไปว่าไม่รู้จีเล่นอะไรดีอ่ะเราก็จะลองตามน้ำเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับแต่เราจะไม่เป็นตัวเปิดแล้วกันนะเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมแบบแบบว่าเป็นเป็นเป็นไปไปทะลึ่งกับใครเขาก่อนเขาก็เลยจะขอดูหำเรานะอันนี้เราก็พิมพ์ธรรมดาธรรมดาแต่ก็คือเป็นคน friendly ทั่วไปนะครับผมลองดูกันนะ เนี่ย คือชัดเจนมากเลยครับทุกคนหนูดูไหมไหมเล่นอะไรดีเห็นปะ อันเนี้ยคนอาจจะว่าผมว่าผมแบบไปเล่นอะไรกับเขาหรือเปล่านะแต่เห็นไหมว่าชัดเจนมากๆแล้วว่าเขาอะหลอกมาสองแง่สองง่ามกับเราแล้วก็เนี่ยคือเขาก็ต้องการหลอกดูหำผมแหละแหมคนเรานอนเล่นเล่นอะไรอยู่อะอะไรเงี้ยคือบอกเลยว่ามุกเนี่ยผมก็เคยใช้นะฮะเขามาขนาดเนี้ยผมรู้อยู่แล้วว่าเขาหลอกดูหำผมแน่นอนนะครับแล้วก็เป็น Instagram ที่เป็น Instagram ที่เป็น Instagram ผีป่ะที่เขาเรียกอะ Instagram อวตารป่ะเออรู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาหลอกดูหำเนี่ยที่ผมเคยเล่าในบ่อยเลยคือแก๊งหลอกดูหำนะมีจริงๆนะครับ ดาราอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลต่างๆที่เป็นผู้ชายนะครับแล้วก็ที่เราเห็นที่มีคลิปหลุดดาราต่างๆนักบอลดังๆต่างๆที่มีรูปหำหลุดออกมาโดนแบบนี้ทั้งนั้นแหละครับนะครับอันนี้ก็จะทำเตือนไว้ให้คนนะครับได้ดูกันนะครับว่าดาราอินฟลูเอนเซอร์นะครับเน็ตไอดอลต่างๆได้ดูกันนะฮะเป็นอุทาหรณ์หน้านี้นะทำคลิปไหมนะครับผม ปาระเบิดมาก็ได้
What did you say?
คืออะไรวะปาระเบิดมาก็ได้งง อันนี้คือศัพท์วัยรุ่นเหรอผมแก่เกินไปแล้วเหรอ ผมอาจจะแก่เกินไปแล้วนะศัพท์วัยรุ่นน่ะปาระเบิดมาก็ได้คืออะไรอ่ะ เออนี่ไม่รู้จริง อ๋อก็ส่งรูปใน ไอ จี มันมีโหมดระเบิดไงดูได้ครั้งเดียวแล้วถ้าแคปมันก็จะแจ้งเตือน เห็นปะ เนี่ยคือรูปคือหลอกดูหำแบบล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ อันนี้คือเขาหลอกเขาเขาเขาหลอกดูหำแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้เป็นอ่ะ กดยังไงหรอ นี่ ชัดเจนไหมทุกคน มากันต่อเลยนะครับตอนนี้เราถึงอยู่ที่จุดกดตรงกล้องไงพอถ่ายมันจะมี view once พี่ก็เลือกอันนั้น อันนี้ก็คือบอกแล้วว่าเขาหลอกดูหำผมอะซึ่งก็ผมคิดไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดนะครับก็สรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้ผมขอตั้งชื่อว่าแก๊งหลอกดูหำดาราละกันนะครับแล้วก็เน็ตไอดอลหรือว่าคนดังต่างๆนักกีฬาหรือว่าเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะทักทายผมเข้ามาสามารถทักทายเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับหรือช่องทางต่างๆสามารถทักทายได้เลยนะครับผมแต่ว่าเอาเฟซจริงอะ Facebook จริงหรือ Instagram จริงๆทักมาดีกว่านะครับคือมาแบบเนี้ยเอาของปลอมหรือเอาอวตารนะครับทักมาเนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับว่าทักมาเพื่ออะไรนะครับก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอันนี้ฝากไว้เลยจริงๆนะว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับน้องๆผู้ชายนะแล้วก็ผู้หญิงด้วยแหละผู้หญิงผมไม่ค่อยเป็นห่วงหรอกเพราะผู้หญิงอะไม่ค่อยกล้าหรอกแต่ผู้ชายอย่างเราอะผมรู้ดีไอ้เสืออย่างเราเนี่ยนะชอบส่งรูปหำให้คนอื่นดูผมรู้นะครับเพราะฉะนั้นระวังโดนหลอกดูด้วยนะครับไอ้เสือสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไปก่อนนะก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าอยากนะครับดูอะไรแบบนี้นะฮะมีเตือนภัยอะไรแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยถ้ามีอีกเนี่ยถ้ากดไลค์กดแชร์เยอะคนดูเยอะเดี๋ยวจะทำอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย